สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ที่เพจ Player Number เท็นนะครับ ทาง Line at at Sport News แล้วก็ทาง Channel One Man Show ที วี ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผม <coughs> มีต่อเนื่องกันเรื่องของนักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์อีกแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ยอดนิยมมากๆกับสื่อต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะสื่อที่บราซิลที่มีการเล่นข่าว นักเตะของพวกเขาจะย้ายมาเล่นที่เมืองไทย โดยเฉพาะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดมีหนึ่งราย คราวนี้เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ อ่าก็เป็นนักเตะอายุ สามสิบ ปีนะครับ วันก่อนมีข่าวกับแจ็คสันกองหลังของฟอร์ตาเลซ่า วันนี้ครับมีข่าวกับนักเตะคนล่าสุดนะฮะ ชื่อว่านี่ครับ เตียโก้แพคนุศาสถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยครับ ปัจจุบันเล่นอยู่กับเซราซึ่งก็ยืมตัวมาจากสโมสรบาเฮียนะครับ ในลีกบราซิลเหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเป็นกองหลังตัวเก่งตัวหลักเลย คือถึงสื่อบราซิลเนี่ยเขามีการระบุว่าคนนี้กำลังได้รับการติดต่อจากสโมสรในต่างประเทศนะฮะ แล้วก็น่าจะมีทางสโมสรในเอเชียด้วยนะครับ มาดูโปรไฟล์เรื่องของตำแหน่งการเล่นต่างๆของเขากันหน่อยนะครับสำหรับเตียโก้พักนุศาสตร์เนี่ยนะฮะเขาเล่นตำแหน่งกองหลังตัวกลาง แล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยนะครับ Defensive Midfield อายุ สามสิบ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ถือสัญชาติมีเป็นพลเมืองของบราซิล แล้วก็อิตาลีด้วยนะฮะ ก็เล่นอยู่กับสโมสรเซราโดยยืมมาจากบาเฮีย ตามในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจะหมดสัญญายืมตัวจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิ้นปีนะครับ แต่ในปีนี้เขาเล่นอยู่กับทางเซราก็ถือว่าได้ลงเล่นค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ทำไมถึงมีข่าวโยงกับบุรีรัมย์ได้ มันเกิดมาจากภาพที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับ มีคนเขาเป็นแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ยไปเห็นการติดตาม Instagram นะครับของสโมสรบุรีรัมย์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะฮะมากดติดตามสโมสรของไทยเรา โดยที่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นเพราะอะไรนะครับ ภาพนี้เตียโก้พานุศาสตร์กด follow สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คนก็เลยหรือว่าจะมาบุรีรัมย์ทีนี้มาดูลีลาการเล่นของเขากันหน่อยดีกว่าครับว่าเขาเป็นใครทำไมยังไงถึงได้มีความสนใจจากบุรีรัมย์ได้และฝีเท้าเป็นยังไง คือนักเตะคนนี้เล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับ เป็นหลักในเซนเตอร์เนี่ยนะครับเนี่ยครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนัก แปดสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ก็เป็นคนที่ยืนกองหลังตัวสุดท้าย ลูกลูกกลางอากาศดี ดักบอลดีนะครับโหม่งทำประตูได้ดี อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะมาบุรีรัมย์นะฮะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่สื่อของบราซิลนะครับ สื่อบราซิลเขาลงอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเล่นข่าวกับสโมสรในเมืองไทย ถ้าจะปั่นข่าวให้นักเตะตัวเองมีมูลค่า ถ้าเป็นเอเจนต์ทำก็น่าจะไป
Olha a saída errada do Jean com o Éder, Iago de cara pro gol, pode pintar, pra fora!
โยงกับ สโมสร ใน ยุโรปจะดีกว่า ไหมนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องข้อมูลที่นำมาพูดให้ฟังกันนะฮะเนี่ยครับ
Foi sensacional de novo, o Thiago foi quem salvou.
จังหวะสกัดสุดท้ายของเจียโก้ในซาวของภาษา
Dominando bola ali pela direita, na intermediária, Nico Lopes na tabela,
บราซิลเนี่ยผมฟังเขาออก เสียงเป็น จาโก้นะ ครับจาโก้
na cara do gol, a cobertura precisa e
นะฮะไม่แน่ใจว่าเสียง ผู้บรรยายเข้ามาด้วยหรือเปล่านะนะ ครับก็น่าจะ
Estava colado nele, estava muito próximo do Marcelo de Lima Henrique.
เสียงดังพอทีเดียวเลย นะครับ
Olha o David.
อ่าก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็พูดถึงบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้เขามีการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรนะครับด้วยความสัมพันธ์
Se impôs o Thiago. Lançou para Leone. De novo no trauco. Fechado o time do Bahia.
กับทางอุทัยธานี
Guerreiro jogando de costas, acionando o Diego, devolução para Guerreiro, corta o zagueiro.
ในทีมในศึก ทีลีกสอง ซึ่ง ก็เดี๋ยวจะมีการส่งผู้เล่น
De novo, muito atento, esperto lá o Thiago.
นะฮะ เยาวชนดาว รุ่ง ให้ยืมไปใช้งานประมาณ
Zé Rafael
สาม ถึงสี่คน
domina e já entrega de graça no Everton.
นะครับชื่อที่ผม ทราบมาแล้วเนี่ย
Aí o Zé Rafael foi dar o bote, errou o bote por trás.
ก็ มีแล้วนะแต่ว่าอาจจะยัง ระบุออกไปไม่ได้ครับจะเป็นเรื่องของข้อตกลงของระหว่างสองสโมสรซึ่งมันยังไม่
Carrinho preciso do Thiago. Araújo busca a tabela, tentativa era o Guerreiro pelo meio, antecipação do Thiago.
เรียบร้อยถ้าไประบุ ชื่อมาเดี๋ยวเขาอาจจะมีปัญหาได้ นะฮะ
Regis, perna esquerda, lançamento para a área, toque de cabeça!
ก็นอกจากนั้น เนี่ยทางอุทัยธานี ผมเสริมนะครับปล่อยภาพของเจียโก้แมกุศาสไปดูไปเรื่อยๆแล้วกัน อุทัยธานีเนี่ยเตรียมที่จะเซ็นนักเตะสตาร์ดังของเมืองไทยเลยนะครับเข้ามาร่วมทีม
Celebrar demais a torcida tricolor.
เอาแบบที่เป็นสตาร์ดังแบบคนไทยรู้จักทุกคนน่ะนะฮะอดีตทีมชาติ ด้วยนะครับกำลังจะเข้ามาตำแหน่งกอง
Problemas aí para o Guto Ferreira.
กลางจากทีมในไทยลีกสองด้วยกัน
Eduardo da Silva.
นะครับแล้วก็
Deixa a perna, não consegue passar pelo Thiago.
กำลังคุยกับกองหน้าระดับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอีกคนหนึ่งด้วยนะ
O torcedor gosta dessa disposição, dessa entrega do Thiago.
ฮะนอกจากนั้นก็มีตัวอาเซียนซึ่ง อาเซียนเนี่ยน่าจะพูดได้ละมั้งก็
Rodriguinho vai, vai passando, aliás é o Romero aqui na direita, sai o lançamento para a entrada da grande área,
คือ เจ้าสุขสุขอาภรณ์วงเจียงคำนะครับกำลังจะ เข้ามาร่วมทีมอุทัยธานีและรออีกนิดนึง
subiu o Thiago para tirar. Sid Clay,
อาจจะ มีศูนย์หน้า
na pontada aqui pela esquerda, boa bola.
ต่างชาติ บราซิลระดับไทยลีกด้วยนะครับที่กำลัง
Thiago
เจรจากันอยู่
desarma, manda para longe.
นะฮะปัจจุบันก็เล่น อยู่กับทีมในไทยลีกเนี่ยอาจจะย้ายไปอยู่
O Vinícius.
กับอุทัยธานีซิตี้
Roubou a bola, Ponte.
ด้วย
Toque de letra, Thiago
นะครับ ภาพอาจ จะเป็นคนละเรื่องกันแต่นี่คือที่ผมให้ดูว่านี่คือนักเตะที่มีข่าวกับบุรีรัมย์เป็นรายล่าสุดนะ
foi bem ali no desarme. Bola vai viajar. Rafael atento ali na movimentação.
ครับชื่อว่าเตียโก้
Bola pelo alto. Gol!
แพ็กนุสะนะครับก็เดี๋ยวมีอะไร อัปเดตเพิ่มเติมมาคุยกันได้ในครั้งต่อไป
É de Thiago!
แล้วกันนะครับวันนี้
Absoluto lá no alto. A bola com capricho ainda bate na trave.
ก็คงจะ ฝากข้อมูลกันนะครับสำหรับแฟนๆฟุตบอลไทยและแฟนบุรีรัมย์เท่านี้ครับเจอกันได้ใหม่นะครับพรุ่งนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมแมนโกศินทร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ